สุดยอดระบบฮาเร็มสุดเทพ ใครอยากอ่านก่อนนะครับ ไปอ่านได้นะครับที่เพจ แปลไปอ่านไปนะครับ เฮ้ เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นคนปลดผนึกให้นาย อย่ารุนแรงกันนักสิฟะ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ชีเวย เอ๋ พี่ชีเวย เสียชีเวย นายท่าน ลมพัดพา นายโอเคนะ นายเป็นไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วง ระดับนี้สำหรับฉันชิวๆ เฮ้ย ฉันคิดว่าจะตายแล้วซะอีก เจ้าเด็กปากดี ครั้งนี้ฉันจะปล่อยแกไปก่อน เจอกันอีกครั้งหน้า แกไม่ตายดีแน่ เจ้าสัตว์ประหลาดสีแดง คิดว่าฉันกลัวหรือไง ฮิฮิฮิเธอฝ่าฝืนคำสั่งในการฆ่าแก เป็นครั้งที่สอง เราจะพาตัวเธอกลับไปรับโทษอย่างสาสม ฮิฮิฮิเจ้าผมแดงหยุดเดี๋ยวนี้ รีบไป รีบบินหนีไปสักทีสิเว้ย ชีเวยอย่าลืมสิว่านายปล่อยตัวอะไรออกมานะ ทำไมทุกคนถึงได้จ้องฉันกันล่ะ อายพี่ชีเวยถูกมังกรกินไปแล้ว ไม่นะหลานเชียร์ ไม่ ฉันช่วยแก แต่แกคิดจะกินฉันงั้นเหรอเนี่ย ถ้าฟันของแกไม่ห่างกันแล้วก็ ฉันคงตายไปแล้ว ไอ้เจ้ามังกรเนรคุณ แน่ใจเหรอว่าข้อมูลที่เราได้มาสามารถใช้การได้นะ แน่นอนไม่ต้องห่วง ฉันรู้ถึงจุดอ่อนของมันอยู่แล้ว ฉันไม่พลาดหรอกนะ งั้นก็ลุยเลย เจ้ามังกร แย่แล้ว ชีเวยกำลังตกอยู่ในอันตราย พี่ชีเวยสู้สู้เคล็ดลับแรก การร้องเพลงและการเต้นรำเนื่องจากมังกรอยู่อย่างโดดเดี่ยวมานาน ความบันเทิงน่าจะช่วยให้หัวใจของมันกระชุ่มกระชวยได้ มาเลยมาเต้น มาเลยมาเต้น มาเต้นกับพวกเราสิ <coughs> เจ้าบ้า นั่นคือมังกรวิเศษเชียวนะ เคยได้ยินไหมล่ะ ดนตรีไม่มีพรมแดนหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าออกมาเต้นเอาออกมาเต้น มาเต้นพร้อมกันอ้าว1 2 3ไม่ อย่างที่สองคือมังกร มังกรทุกตัวชอบหญ้า นี่มันจะทำให้อารมณ์ดี นี่สินะ ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ถึงไม่มีบันทึกจุดอ่อนของมังกรเอาไว้ในบันทึกลับ เด็กคนนี้ฉลาดจริงๆ และจุดอ่อนสุดท้ายหลังจากที่เล่นกับมังกรอย่างสนุกสนานแล้ว คือการทำให้นอนหลับ และที่สุดก็เรียบร้อยแล้ว ไหนๆก็ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ยอดเยี่ยมเลย เทพเจ้าที่ขังมังกรไว้ที่นี่ เขาจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าเขาได้มาเห็นสถานการณ์นี้ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือของทุกๆท่าน ดูนั่นตื่นแล้ว ทุกคนระวังตัวด้วย นี่คือแก่นแท้พันปี พี่ชีเวย เดี๋ยวนะ ทำไมมังกรของฉันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้กันล่ะ งับ เนื่องจากความสำเร็จในการทำให้มังกรเชื่องได้ จึงทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น จากนั้นมังกรจะกลับสู่ร่างที่อ่อนแอ เพื่อฟื้นพลัง ความเท่หายไปไหนหมดแล้ว ว่าแต่ลุงเป็นใคร อย่าหยาบคายกับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เป็นถึง1 ใน 5ผู้อาวุโสของหุบเขาแลนแกนเชียวนะ ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณอาจารย์ที่มาช่วยชีวิตผมไว้ เอาล่ะ ถึงเวลากลับไปที่หุบเขาแล้ว อาจารย์รีบไปกับผมเร็วเข้าเดี๋ยวนี้เลย เสียชีเว้ยแกบังอาจมาจับมือกับท่านเจ้าหุบเขาได้ยังไง ปล่อยมือของแกเดี๋ยวนี้นะเว้ย ท่านผู้อาวุโสโปรดใจเย็นๆก่อน รู้ไหมว่าการออกไปข้างนอกโดยไม่ได้รับอนุญาตมันอันตรายมากแค่ไหน ถ้าไม่ได้ท่านผู้อาวุโสไปช่วยไว้แล้วแล้วก็ เจ้าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เอาละเรามาเริ่มกันเลยเถอะ ชี้เว้ย เจ้าคิดจะทำอะไรกันนะอาจารย์ดูนี่สิ นี่คือแกนวิญญาณพันปี ถูกต้อง ในสถานการณ์ที่อันตรายแบบนี้ นายได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ไหนมาให้ฉันดูสิ อาจารย์รีบรักษาตัวเองเถอะ อาการบาดเจ็บของอาจารย์มันทำให้ผมนอนไม่หลับ ผมได้ยินว่าแกนวิญญาณพันปีสามารถช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของอาจารย์ได้ ผมจึงไปเอามา ชี้เวยนี่นาย นายมีเลือดออก อู้เจ็บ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  ใครเป็นคนโจมตีเจ้า อาการรุนแรงไปถึงปอดเลยนะ เราพบกับต้นไม้ประหลาดและตาแก่สองคนที่มากับผู้หญิงที่ชื่อตงหยูชงน่ะ ตาแก่ผมแดง เขาซุ่มโจมตีนายงั้นเหรอ ไม่ พวกเขาต้องการจะไปเอาแก่นวิญญาณเช่นกัน แต่สุดท้ายผมก็ได้มันมานะ นายไปทำแบบนั้นกับพวกมัน คงจะไม่ยอมแน่ ในอนาคตพวกมันจะกลับมาล้างแค้นแน่ ถึงผมจะไม่ทำแบบนั้น พวกมันก็มองว่าพวกเราเป็นศัตรูตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรือไงอาจารย์ อาจารย์จากเหตุการณ์ทั้งหมด ผมคิดว่าปรมาจารย์ผิงไหลเขาน่าจะก่อกบฏอะไรบางอย่าง แทนที่เราจะกังวลอยู่ ให้ผมไปตรวจสอบจะดีกว่านะ ผู้อาวุโสหลายคนก็คิดแบบนาย และได้ส่งลูกศิษย์ออกไปแล้วก็ไม่มีใครกลับมาอีกเลยสักคน อาจารย์อย่าห้ามผมเลย ผมได้ตัดสินใจแล้ว ผมจะออกเดินทางหลังจากที่พัฒนาหุบเขาแลนแกน ทั้งภายในและภายนอกสักก่อน เฮ้อ นายเนี่ยนะ ขอแสดงความยินดีด้วย ทำภารกิจฝึกมังกรสำเร็จแล้ว ความชื่นชอบของยี่เหยาเพิ่มขึ้น 10% ตงหยูชงเพิ่มความชื่นชอบในตัวคุณ ว้าว ทริปนี้คุ้มสุดๆเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ คะแนนพอแล้ว นายสามารถจั่วการ์ดได้อีกหนึ่งครั้ง นายต้องการจั่วการ์ดเลยไหม ตอนนี้สิ่งต่างๆกำลังอยู่ในภาวะสับสนวุ่นวาย พวกเทพเจ้าก็กำลังจ้องมองฉัน ตงหยูชงก็โดนจับไปลงโทษ ความจำของจี้อูเหลียงก็ยังไม่ฟื้นคืน แล้วนายคิดจะทำอะไรต่อไปล่ะ แน่นอน ฉันวางแผนล่วงหน้าเอาไว้แล้ว หัวหัวคนสวย รีบกลับมาสิจ๊ะ พี่จะดูแลอย่างดีเลย พระอาทิตย์กำลังส่องแสง และฉันกำลังอารมณ์ดีมาก ได้ดอกไม้แสนสวย นี้ในราคาถูก โชคดีจังเลย เอาเลยนะครับ โอ้ ยิงเลย ดูเหมือนว่าจะไปชนอะไรเข้าละ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไม่ ดอกไม้ของฉัน หยุดนะเจ้าบ้าเชียชีเวยใจเย็นๆครับ พี่ไปนี่นา ผู้อาวุโสมันเป็นอุบัติเหตุล้วนๆ อย่าโกรธกันเลยนะ ที่นี่แหละ พวกแกออกมาได้แล้ว ที่นี่คือดินแดนโฉมใหม่ของพวกเรา ที่นี่อุดมสมบูรณ์กว่าที่ป่านรกนั่นมากเลย ว่าไงจ้าน้องสาว นายจะให้เจ้าพวกนี้ดูแลที่นี่จริงๆเหรอ ใช่แล้วที่นี่คือหุบเขาแลนแกน ถ้าหากใครที่ไม่ใช่คนของที่นี่และบุกเข้ามาฆ่ามันทิ้งได้ทันทีเลย นอกจากนี้พวกแกจะมีวันหยุดตามที่กฎหมายกำหนดด้วยล่ะ และถ้าใครทำงานได้ดีจะมีรางวัลให้อีกด้วย ไม่ต้องห่วงเลยครับบอส บอสสุดยอด ชีเวยนั่นคือต้นไม้ปีศาจจากป่านรกงั้นเหรอ แน่นอน ถ้าพวกแกไม่เชื่อฟังและทำตามคำสั่ง คงจะรู้นะว่าโดนอะไร แล้วก็ต่อไปป้องกันขั้นสุดท้าย ชีเวยนี่คืออะไร เพราะพื้นที่ในหุบเขานี้มีช่องโหว่เยอะมาก ผมจึงพัฒนาสิ่งนี้ มาเพื่อปิดช่องโหว่นั้น ทีนี้ก็นอนได้อย่างสบายใจแล้ว ข้างในมีคาถาที่ผมคัดลอกมาและเขียนลงไปเป็นหมื่นๆแผ่น บวกกับกระแสไฟฟ้า 100,000 โวลต์จะไม่มีใครผ่านมันมาได้ แบบไม่บาดเจ็บอย่างแน่นอน ชีเวยขอบใจมากนะ ที่ทำให้หุบเขาแลนแกนของเราตั้งหลักขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่ผมควรจะทำนะ ยอดเยี่ยมมาก เจ้าเชียชีเวยฉันจะไม่ทนกับแกอีกแล้ว วันนี้ตาแก่คนนี้จะสั่งสอนแกซะ เดี๋ยวก่อนผู้อาวุโสไป อย่ามาทางนี้ พี่ไป มาร้องขอความเมตตาตอนนี้ก็สายไปซะแล้ว แกกล้าดูหมิ่นเจ้านายของพวกเรางั้นเหรอ บังอาจมากนักนะ นี่มันตัวอะไรกัน ปล่อยฉันนะ กินเจ้านี่ไม่ดีเลย หนังเหนียวซะจริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ป่าในหุบเขาแลนแกน ก็กลายเป็นป่าที่ผู้คนนั้นต่างพากันหวาดกลัว เพื่อป้องกันไม่ให้หุบเขาแลนแกนถูกจู่โจมอีกครั้ง ฉันจึงสร้างระบบป้องกันขึ้นมา เพื่อไม่ให้ใครมารบกวนการพักผ่อนของอาจารย์อีก ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่ระบบป้องกันพวกนี้จะช่วยปกป้องอาจารย์ เนื่องจากนายได้ตัดสินใจแล้ว ฉันเองก็คงห้ามไม่ได้ แต่ว่านายจะต้องพาคนอื่นๆ ในหุบเขาติดตามไปกับนายด้วยเพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็เก็บสิ่งนี้เอาไว้ใช้ติดต่อกับฉันในช่วงเวลาที่สำคัญ อาจารย์ผมรักคุณที่สุดเลย ว้าว ที่นี่สวยงามมาก ได้ยินว่ายี่เหยามาที่นี่2-3 วันแล้ว และยังไม่กลับ เธอมาทำอะไรที่นี่กันนะ เฮ้ยี่เหยา เธออยู่ที่ไหน ฉันจะออกเดินทางไปจากภูเขา แล้วเธอจะไปกับฉันไหม โอ้ ชีเหวยนี่เอง ตอนนี้ยี่เหยากำลังทุ่มเทให้กับการฝึกฝนอยู่นะ นายอยากจะมาหาเธอในวันอื่นไหม โอ้ เธอฝึกอยู่งั้นเหรอ เธอฝึกอะไรอยู่กันนะ ผมขอเข้าไปดูหน่อยดิ อาจารย์ คัมภีร์เริ่มอ่อนแอลงอีกแล้ว ช่วยที เกิดอะไรขึ้นกับเธอ อุ๊บ คิดจะทำอะไร ยี่เหยาอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการดูดซับเทคนิคขับไล่สัตว์อสูรน้ำแข็งและไฟสองสวรรค์ การถูกขัดจังหวะอาจจะทำให้เธอเสียสมาธิได้ ตั้งแต่ฉันออกมา เธอยังไม่หยุดฝึกฝนเลย ฉันต้องช่วยเธออีกแล้ว อุ๊บ ตั้งแต่วันนั้นที่เธอกลับมา เธอมาบอกกับฉันว่าต้องการฝึกฝนวิธีควบคุมหัวใจของสัตว์ร้าย แต่เธออดไม่ได้ที่จะให้ฉันมาช่วยสอน แม้ว่าศิษย์ของฉันจะมีความสามารถ แต่ฉันไม่เคยเห็นเธอพยายามอย่างหนักแบบนั้นมาก่อนเลย ฉันคิดว่าเธอคงจะเจอคนที่สามารถยอมทำทุกอย่างให้ได้แล้วล่ะนะ <laughs> เธอเกือบจะซึมซับวิธีควบคุมหัวใจของสัตว์ร้ายได้แล้ว การปรับปรุงในทางปฏิบัติในอนาคตขึ้นอยู่กับเธอ ขอบคุณอาจารย์มากที่ช่วยเหลือฉันหลายอย่าง แถมยังให้คำชี้แนะที่เป็นประโยชน์มากมายอีกด้วย ศิษย์ขอบคุณจริงๆ นายต้องการให้ฉันไปกับนายเหรอ ใช่ ถ้าไม่มีเธอไปด้วย เดี๋ยวก็ไม่สนุกกันพอดีนะสิ ฮึอิตาบ้า วัยรุ่นนี่ไฟแรงกันจริงๆ โยนศพทั้งหมดลงไปในบ่อน้ำซะ แล้วก็จบตอนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ